สรุปผลการปฏิบัติงานบัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ กิจกรรมที่บัณฑิตแรงงานดำเนินงานภายใต้โครงการเสริมประสิทธิภาพให้บริการด้านแรงงานในจังหวัดชายแดนใต้ โครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งกลุ่มอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการแปรรูปเนื้อสัตว์ เนื้อสวรรค์ ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่ทำการกลุ่มแม่บ้าน หมู่ที่ สี่ ตำบลโคกโพธิ์ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี จำนวนผู้เข้าฝึกอบรม สิบหก คน และมีรายได้เพิ่มจากการฝึกอาชีพจำนวน สิบ คน
สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามตัวแทนกลุ่มเนื้อสวรรค์ตำบลโคกโพ ขอขอบคุณกระทรวงแรงงานและบัณฑิตแรงงานที่นำโครงการดีๆสู่พื้นที่ ที่ทำให้สมาชิกกลุ่มเนื้อสวรรค์ได้มีรายได้เพิ่มขึ้น และอยากให้มีการส่งเสริมและสนับสนุนโครงการเนื้อสวรรค์ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
โครงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนด้านอาชีพจังหวัดปัตตานี ครั้งที่หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมจ้างงานเร่งด่วน ขุดลอกคลองไส้ไก่ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี โดยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมโครงการจำนวน สิบ คนประกอบด้วยประชาชนวัยแรงงาน แรงงานนอกระบบ และเกษตรกร โครงการสำนึกรักบ้านเกิดร่วมใจพัฒนาชุมชนจังหวัดปัตตานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมพัฒนาปรับภูมิทัศน์และทาสีตาดีกาดารุลสลาม เพื่อดำเนินกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ด้วยจิตหวงแหน สำนึกรักบ้านเกิดและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อพื้นที่สาธารณประโยชน์ในชุมชนมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อย คน กิจกรรมศูนย์แรงงานอำเภอเคลื่อนที่ให้บริการด้วยรอยยิ้มสู่ชุมชน จังหวัดปัตตานี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้บัณฑิตแรงงานและหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดปัตตานี ได้นำภารกิจด้านแรงงานมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และให้บริการด้านแรงงานสู่ระดับพื้นที่ และนำกลุ่มอาชีพที่บัณฑิตแรงงานเข้าไปส่งเสริมอาชีพในพื้นที่มาร่วมสาธิตอาชีพการทำขนมกะหรี่ปั๊บให้กับผู้มาใช้บริการ โดยร่วมบูรณาการกับโครงการออกหน่วยบริการจังหวัดเคลื่อนที่ โดยมีนางพาติเมาะ สดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด ณ สวนสาธารณะพรุจงเปือย หมู่ที่สี่ ตำบลนาประดู่ อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี การขับเคลื่อนภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน หนึ่ง ด้านการสำรวจข้อมูล สำรวจและบันทึกข้อมูลด้านแรงงานในพื้นที่อำเภอโคกโพธิ์ โดยในปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้ ร้อยหกสิบหก บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ดำเนินการสำรวจข้อมูลและบันทึกข้อมูลร้อยละสิบห้าของจำนวนครัวเรือนแต่ละตำบล จำนวนครัวเรือนที่บันทึกข้อมูลเข้าระบบ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครัวเรือน ประชากร หนึ่งหมื่นเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด คน สำรวจความพึงพอใจของประชาชนที่ได้รับบริการด้านแรงงาน จำนวน สี่ร้อยยี่สิบ คน สำรวจข้อมูลสถานประกอบการเพื่อจัดทำแผนพัฒนากำลังคนจังหวัดปัตตานี จำนวน สิบห้า สถานประกอบการ สำรวจสถานประกอบการในพื้นที่อำเภอโคกโพธิ์ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและกิจการพิเศษ ห้า สาขาอาชีพ หนึ่ง ช่างเดินสายไฟในอาคาร สอง ช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ สาม ช่างสีรถยนต์ สี่ ช่างปูกระเบื้อง ห้า ช่างตัดเสื้อผ้า จำนวนสถานประกอบการที่ลงพื้นที่สำรวจ สี่สิบสอง สถานประกอบการ ด้านการส่งเสริมอาชีพ โครงการพัฒนาศักยภาพแรงงานสู่การสร้างงานและสร้างอาชีพอย่างยั่งยืน การฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานและทักษะอาชีพสู่การสร้างงานสร้างอาชีพ สาขาอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า และเทคนิคการสร้างร้านค้าและขายสินค้าออนไลน์ ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่สาม ตำบลทุ่งพรา อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้เข้าฝึกอบรม ยี่สิบ คน และมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการฝึกอาชีพจำนวน สิบสอง คน โครงการฝึกอบรมกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตรการประกอบอาชีพเสริม สาขาการทำผ้าบาติก จำนวน สามสิบ ชั่วโมง ฝึกอบรมระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้เข้ารับการฝึกอาชีพ ยี่สิบ คน ณ สกร.ตำบลนาเกต และมีรายได้เพิ่มจากการฝึกอาชีพจำนวน สิบห้า คน โครงการพัฒนาทักษะอาชีพเฉพาะของแรงงานอิสระยุค สี่จุดศูนย์ Gig Worker หลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือ สาขาการตัดผมชายสไตล์วินเทจ ระยะเวลา สามสิบ ชั่วโมง ระหว่างวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี จำนวนผู้เข้าฝึกอบรม ยี่สิบห้า คน และมีรายได้เพิ่มจากการฝึกอาชีพจำนวน ห้า คน โครงการพัฒนาตามศักยภาพของพื้นที่ กิจกรรมฝึกอบรมแรงงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก หลักสูตร การฝึกอาชีพเสริม สาขาช่างเดินสายไฟภายในอาคาร ฝึกอบรมระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสาม ธันวาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จำนวนผู้เข้าฝึกอบรม ยี่สิบ คน ณ อาคารตาดีกา หมู่ที่ สี่ ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี และมีผู้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการฝึกอาชีพจำนวน แปด คน โครงการฝึกอบรมเสริมสร้างสมรรถนะแรงงานด้านเทคโนโลยี รองรับการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด หลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือ สาขาการทำวิดีโอ Content Marketing and Production บนสมาร์ทโฟน ณ อาคารอเนกประสงค์ สำนักงานเทศบาลตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี จำนวนผู้เข้ารับการฝึกอาชีพ ยี่สิบ คน และมีผู้มีรายได้เพิ่มขึ้นจำนวน เจ็ด คน ด้านอื่นๆ บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ ร่วมกับอาสาสมัครแรงงานอำเภอโคกโพ รณรงค์เผยแพร่ความรู้ป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการ ที่มีลูกจ้างต่ำกว่า สิบ คน จำนวน สามสิบหก สถานประกอบการในพื้นที่อำเภอโคกโพ ร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำเครือข่ายประกันสังคม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมปาร์คอินทาวน์ จังหวัดปัตตานี ร่วมกับสำนักงานประกันสังคม เยี่ยมผู้ประกันตนกรณีผู้ป่วยทุพพลภาพในพื้นที่อำเภอโคกโพ จำนวน แปด คน บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ ร่วมโครงการเสริมสร้างการรับรู้ให้กับนายจ้าง สถานประกอบการแรงงานต่างด้าว และองค์กรภาคีเครือข่าย ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้เข้าร่วมจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี โดยดำเนินการตรวจสอบเอกสารนายจ้าง ลูกจ้าง กิจการประมงทะเลที่มาจดทะเบียนแรงงานประมงทะเล เพื่อขอรับหนังสือคนประจำเรือ มาตรา แปดสิบสาม ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่ตำบลทรายขาว ตรวจสอบการให้สิทธิ์ของคนพิการ ผู้ดูแลคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวนหนึ่งคน บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกต้อง แก่กลุ่มเป้าหมายที่ถูกส่งกลับจากประเทศมาเลเซีย เนื่องจากไม่มีใบอนุญาตในการทำงาน กิจกรรมที่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆในพื้นที่อำเภอโคกโพ กิจกรรมการจักสานไม้ไผ่หมู่ที่แปดตำบลปากล่อ ร่วมกับสกรตำบลปากล่อ มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน สิบห้า คน กิจกรรมการทำสลัดผัก ณ บ้านทุ่งศาลา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางโกร ร่วมกับสกรตำบลบางโกร มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน สิบ คน โครงการส่งเสริมอาชีพแก่กลุ่มสตรีตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักยกแคร่ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้า ร้อยหกสิบหก ร่วมกับเทศบาลตำบลโคกโพ มีผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน และมีผู้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการฝึกอาชีพจำนวน ห้า คน รณรงค์ประชาสัมพันธ์การติดตั้งแอปพลิเคชันไทยดี เพื่อรองรับการให้บริการผ่านช่องทางดิจิทัลแก่ประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมประชุมสภาประชาธิปไตยตำบล เพื่อให้การบูรณาการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานในพื้นที่ สามารถเป็นเวทีสาธารณะของผู้นำในชุมชน โดยบัณฑิตแรงงานได้ประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของกระทรวงแรงงานให้ที่ประชุมรับทราบ กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ โครงการส่งเสริมอาชีพและสร้างอาชีพให้กับชุมชน โดยบัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ กิจกรรมการทำเค้กกล้วยหอม ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ ห้า ตำบลควนโนรี กิจกรรมการทำแซนด์วิชเพื่อสุขภาพ ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ สาม ตำบลทรายขาว กิจกรรมการทำไข่เค็มสมุนไพรบ้านป่าบอน หมู่ที่ ห้า ตำบลป่าบอน บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ ขอขอบคุณ สำนักงานแรงงานจังหวัดปัตตานี ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงาน และส่วนราชการในพื้นที่อำเภอโคกโพ ที่สนับสนุนและผลักดันทุกภารกิจของบัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ ให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดีตลอดมา ขอขอบคุณค่ะ